สวัสดีค่ะ พบกับ PTS Focus ไต้หวันและดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมศิลสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ตามเวลาไทเป ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินได้พบปะกับนายเควินแมคคาร์ธีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐที่ลอสแองเจลิส แมคคาร์ธีกล่าวว่ามิตรภาพระหว่างไต้หวันและสหรัฐนั้นแน่นแฟ้น และมั่นใจว่าจะร่วมกันส่งเสริมเศรษฐกิจ เสรีภาพและความมั่นคงในภูมิภาคเอเชีย ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินพบปะหารือกับนายเควินแมคคาร์ธีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐที่แคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ประธานาธิบดีไต้หวันได้พบกับประธานสภาผู้แทนราษฎรในสหรัฐอเมริกา
The friendship between the people of Taiwan and America is a matter of profound importance to the free world, and it is critical to maintain economic freedom, peace, and regional stability.
ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินกล่าวว่าหอสมุดประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในการพบปะกันครั้งนี้ เพราะในอดีตประธานาธิบดีเรแกนมีบทบาทสำคัญในการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันกับสหรัฐ
However, it is no secret that today, the peace that we have maintained and the democracy which have worked hard to build are facing unprecedented challenges.
ประธานาธิบดีไช่กล่าวขอบคุณสหรัฐที่สนับสนุนไต้หวันอย่างแข็งขันทำให้ชาวไต้หวันไม่รู้สึกโดดเดี่ยว จากนั้นแมคคาร์ธีจัดงานแถลงข่าวขยายความร่วมมือกับไต้หวัน 3 ด้าน ทางด้านอาวุธ เศรษฐกิจและความมั่นคง ในการพบปะกันครั้งนี้ยังได้รับความสนใจจากสื่อต่างประเทศนับร้อยแห่ง ทั้งจากสหรัฐญี่ปุ่นและไต้หวัน อย่างไรก็ตามจีนประท้วงโดยการส่งเครื่องบินเล็ก แขวนป้ายมีข้อความว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน สื่อต่างประเทศส่วนใหญ่ชื่นชมประธานาธิบดีไช่อิงเหวิน ด้านวอชิงตันโพสต์ชี้ว่านี่เป็นจุดสูงสุดของภาพลักษณ์ในเวทีโลกของไต้หวัน ในขณะที่บางสื่อแสดงความกังวลเกี่ยวกับปฏิกิริยาที่ตามมาของจีน วันนี้จีนส่งเฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือดำน้ำ KA-28 บินข้ามเส้นกึ่งกลางช่องแคบไต้หวัน นอกจากนี้เรือบรรทุกเครื่องบินซานตงก็แล่นผ่านช่องแคบปาซื่อ ผ่านน่านน้ำตะวันออกเฉียงใต้ของไต้หวัน ซ้อมรบในแปซิฟิกตะวันตกเป็นครั้งแรก ด้านชิวกัวเจิ้งรัฐมนตรีกลาโหมของไต้หวันยืนยันว่าปัจจุบันเรือซานตงอยู่ห่างจากเออหลนปีไปทางตะวันออก 200 ไมล์ทะเล เพื่อเตรียมซ้อมรบหรือไม่นั้นยังคงต้องเฝ้าระวัง Terry Gou ผู้ก่อตั้ง Foxconn Technology Group เดินทางกลับถึงไต้หวันเมื่อวานนี้ หลังจากเสร็จสิ้นการเยือนสหรัฐ จัดงานแถลงข่าวประกาศขอเป็นตัวแทนพรรค KMT ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี 2024 Terry Gou ได้โค้งคำนับและขอโทษที่เคยลาออกจากพรรคเมื่อ 4 ปีที่แล้ว
我4年前负气离开国民党，让很多人失望，所以向国民党朋友们致上我万分的歉意，对不起。
หลังจากเสร็จสิ้นการเยือนสหรัฐเป็นเวลา 8 วัน นาย Terry Gou โค้งคำนับและขอโทษที่ลาออกจากพรรคเมื่อ 4 ปีก่อน และประกาศขอเป็นตัวแทนพรรค KMT ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี 2024
我愿意全力争取国民党的提名，与赖清德副总统来一场君子之争。我必须诚实的告诉年轻人，投票给高举台独、仇中抗中的民进党是危险的。
Terry Gou กล่าวว่าหากเขาได้รับคัดเลือกจากพรรค KMT เขาจะจับมือกับฝ่ายที่ไม่ใช่พรรคสีเขียวทั้งหมด เพื่อคว้าชัยชนะการเลือกตั้งในปี 2024 แต่หากพรรค KMT มีมติเสนอชื่อโฮโยอี เขาก็จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ วันแรกของการทำงานหลังวันหยุดยาว พนักงานออฟฟิศหลายคนต้องดื่มกาแฟเพื่อเติมความสดชื่น บางคนก็เลือกดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง อย่างไรก็ตามแพทย์เตือนว่าเครื่องดื่มชูกำลังที่มีจำหน่ายทั่วไป ส่วนใหญ่มีส่วนผสมของคาเฟอีนและน้ำตาล หากดื่มมากเกินไปอาจทำให้เกิดการเสพติดและอ้วนขึ้นด้วย หลังวันหยุดยาวเทศกาลเชงเม้ง หลายคนดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มชูกำลัง เพื่อเติมความสดชื่นก่อนเริ่มทำงาน อย่างไรก็ตามแพทย์เตือนว่าไม่ควรบริโภคคาเฟอีนเกิน 300 มิลลิกรัมต่อวัน หรือประมาณกาแฟอเมริกาโน่แก้วใหญ่ หากบริโภคมากไปอาจเสพติด นอกจากนี้เครื่องดื่มชูกำลัง นอกจากมีส่วนผสมของคาเฟอีนแล้ว ยังมีสารปรุงแต่งต่างๆ และน้ำตาล หากดื่มมากเกินไป กลับจะทำให้รู้สึกอ่อนเพลีย และมีผลข้างเคียงเช่นปวดศีรษะ ผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง สตรีมีครรภ์และเด็กเล็กไม่ควรดื่ม จากสถิติของศูนย์บัตรเครดิตแห่งชาติไต้หวัน หรือ NCCC ปีที่แล้วได้รับแจ้งถูกลักลอบรูดบัตรเครดิตทางออนไลน์ สูงสุดเป็นสถิติใหม่ มูลค่าความเสียหาย 2,200 ล้านเหรียญ คิดเป็น 98% ของการลักลอบรูดบัตรเครดิตทั้งหมดในไต้หวัน ในเวลาเพียง 10 นาที มีข้อความจากธนาคารมาหลายข้อความ แจ้งว่าบัตรเครดิตถูกรูดใช้ไปหลายพันเหรียญ แม้ไม่มีการซื้อของแต่โดนขโมยข้อมูลบัตร หลายๆ คนเคยเจอประสบการณ์แบบนี้
那一段期间刚好没有出国，然后但是是盗刷是国外的金额，所以就是有就赶快觉得很就不对劲这样子。
ปีที่แล้วคนส่วนมากอยู่บ้านเพราะสถานการณ์โควิด และมีการใช้บัตรเครดิตซื้อของออนไลน์จำนวนมาก จากสถิติของศูนย์บัตรเครดิตแห่งชาติไต้หวัน หรือ NCCC ปี 2022 มีจำนวนลักลอบรูดบัตรออนไลน์มูลค่า 2,200 ล้านเหรียญ มากขึ้น 13% และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีก
去年来讲，大概它的通报金额大概是22亿3000万左右，相较于110年，大概增加了大概2亿7000万，98%还是以网络的交易占了大宗。
เจ้าหน้าที่ตำรวจเตือน นอกจากการขโมยหมายเลขบัตรแล้ว แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆ ก็อาจทำให้ข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหลได้ โดยเฉพาะ Shopee Carousell Books.com.taiwan ซึ่งเป็นร้านค้าที่มีความเสี่ยงสูง ให้ระวังเป็นพิเศษ ธนาคารกลางไต้หวันได้ขอให้ศูนย์ออกบัตรเสริมมาตรการป้องกันความเสี่ยงของบัตรเครดิต นอกจากนี้ยังแนะนำให้ช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ทางการที่มีกลไกการตรวจสอบบุคคลที่ 3 ซึ่งสามารถลดความเสี่ยงได้ เนื่องจากแนวปะทะอากาศเคลื่อนที่เข้าใกล้ไต้หวัน ส่งผลให้ช่วง 2-3 วันมานี้สภาพอากาศแปรปรวน เมื่อบ่ายวันพุธภูเขาอี้ซานมีลูกเห็บตกเป็นเวลา 3 นาทีทำให้พื้นขาวโพลนไปหมด ช่วง 2 วันที่ผ่านมา แนวปะทะอากาศเคลื่อนที่เข้าใกล้พื้นที่หนานโถ เมื่อวันนี้เวลา 15 นาฬิกา ภูเขาอี้ซานมีอุณหภูมิประมาณ 5 องศา มีลูกเห็บตก ลูกเห็บมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 0.8 เซนติเมตร กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าสภาพอากาศจะเย็นลงหลังจากช่วงค่ำของวันพฤหัสบดี และจะมีฝนตกเล็กน้อยในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันศุกร์ฝนจะซาลง นอกจากนี้ในสัปดาห์หน้าลมมรสุมในทะเลตะวันออกของฟิลิปปินส์จะก่อตัวเป็นพายุไต้ฝุ่นลูกแรกของปีนี้หรือไม่ยังคงต้องจับตาต่อไป ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้ จากกันด้วยภาพเสือโคร่งสุมาตราที่อังกฤษ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ